สวัสดีครับผมแสนเฮงลูกหนึ่งวันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็ ชกเสร็จก็พักแล้วก็ซ้อมเลยครับ
ก็เข้าซ้อมปกติเลยก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับผม ค่ายลูกหนึ่งอุบลครับ
อยู่ที่
ที่อุบลครับ
ก็อยู่ที่เดิมมีใครไปช่วยเป็นกู้เป้าซ้อมบ้างไฟต์นี้
ครับผม ก็เยอะครับชาวต่างชาติ
เพื่อ พี่ๆน้องในค่ายและตามต่างชาติที่เรียนก็อยู่ช่วยด้วย
ครับผม
ไฟต์ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณหกเจ็ดหกแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอยอดขุนศึกเคยต่อยกันยัง
เคย
กี่ครั้งแล้ว
สองครั้งติดครับ
สองครั้งทั้งสองครั้งนี้เป็นไง
ผัดแพ้ผัดชนะครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกแพ้
ออกแพ้เขา
ครับ
แล้วครั้งที่สองชนะเขา
ครับผม
ต่อยกันอยู่เวทประมาณเท่าไหร่
เวทสี่ร้อยสี่สิบสี่เอ็ดนะครับ
ร้อยสี่สิบมันก็ประมาณนี้เลยแต่วันนี้ร้อยสี่เอ็ดเนาะใช่ไหมแล้วเขามวยสไตล์
ครับผม ครับ ครับ มวยมวยเข่าฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่ไฟท์ที่สาม
ครับผม
คิดว่าวันนี้เอาชนะได้ไหม
ได้ครับ
อ่าแล้วล่าสุดเราต่อยใครไป
ไปกับยอดขุนศึกครับ
ที่
ที่ราชดำเนินครับ
ก็ที่นี่เลยอ๋อนี่เขามาแก้มือเลยไม่ต้องฉีกคู่เลย
ครับ ครับผม ครับ
วันนี้มั่นใจเลยนะ
มั่นใจครับ
อืมอย่างเมื่อเช้านี้มาเป็นไงน้ำหนักนี้
พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ครับผม เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมย้ำชัยชนะเลย
ครับผม ครับผม
ถ้าวันนี้ชนะเขาก็ขึ้นนำเขาก่อนสองหนึ่ง
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณสามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบไฟครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดอุบลครับ
เด็กอุบลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวอุบลครับวันนี้ผมจะเอาชัยชนะกับอุบลให้ได้ครับ
อ่ะวันนี้คู่เอกช่องห้านะอ่ะขอให้โชคดีไปครับ
ครับผม ขอบคุณครับ